ที่การบอลเข้าเลย
เข้าเหรอ
กี่พัน
สวย เพื่อนนะ สวย สวยไป สุดยอดสุดยอด <laughs> เฮ้ยลุงพลสุดยอด เอาช้าไปโอเคสวย ส่งเพื่อนด้วย วู้นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยเด้อเด้อทำไรเด้อ <laughs> ลงช่วยด้วยสีแดงอะมาเต็มแล้ว ลงมา สวยสวยเด้อเด้อเด้อปิดปิดโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว ไป สวยไม่เป็นไรคนเยอะอยู่ ดีดีดี หวดไปเออ เอ้ย เชลซียังไม่ยิงเหรอ เท่าไหร่ นาทีเท่าไหร่ละ จบยัง
นี่คนคนคู่อื่นก็ยิงสองเม็ดสองเม็ดไอ้สัตว์เลยคู่ตัวเนี้ยไม่ยิงเม็ด
ฮะ ลุงพล ไปอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยส่งเพื่อนไป เออ <laughs> ไปไปไม่เป็นไรนั่นนั่นดอนสะดุดยอดหญ้า เอ้ย เปิดไป เพื่อนอยู่ไหน สวยสวย ได้อยู่ได้อยู่ หัวไปเออ เอ้ยสวยงามนี่ไงลุงพลสุดยอด อี เด้อดักได้เด้อดักได้ ไป
ได้สามพันเจ็ด
พิการนะเฮ้ย
แม่
เยียดแม่
โดนโดนในนู่นไปสองสามร้อยได้โดนนี่
สวยสวยได้อยู่ <laughs> หวดไประวัง ดูเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน สวย หลังเข้าหลังเข้าลุงพล
ถอนไงวะไอ้เหี้ย
เอ้ย ไอ้นดอนนดอนโดนนดอนโดนนดอนโดนนี่
อ้าวทำไมมันถอนได้แค่นี้วะ
ฮะมัน turn ยังไม่ถึง มันต้องทำ turn อีกนิดนึง
ฮะ
ต้องทำ turn อีก
ทำ turn คือ
ให้หมุนเท่าที่ยอดมันให้ให้นั่นน่ะ
ฮะ
ต้องหมุนให้ได้ยอดมันที่ต้องการ อ้าว โอ้ดีดี
ยังไงนะ
ต้องทำ turn เท่าที่มันเหลือเท่าไหร่ มันถอนได้เท่าไหร่
สามพันห้า
เออทั้งหมดเท่าไหร่
สามพันเจ็ด
แล้วก็สอนแค่สามพันห้าก็ได้ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
อ๋อแต่ตังค์มันก็ยังเหลือนี่
ใช่มันยังเหลือ ฮ่าลุงพลสุดยอด หลังเข้าหลังเข้า โอ้ ลงมาลงมาช่วยเพื่อนไม่ต้องเสียใจ
มายืมสองเม็ดแล้ว
เด้อ เออเด้อดูดูดูสวยยังไม่ออกยังไม่ออก พอหมดเวลา